สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึง
ก็ขาย ก็ขายงัวแล้วบ่ยากดอก
เลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับเมื่อนี้นะครับมีโอกาสดีนะครับได้มาทางบ้านหนองว่านะครับตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่งฟาร์มงัวบรามันเลือดพันธุกรรมนอกนะครับของเสียโก้นะครับซึ่งเสียโก้เองนะครับก็เป็นลูกชายของพ่อเดี๋ยวนะสวัสดีครับพ่อ
ครับ
พ่อชื่อ
สุนทรเทพมุสิก
พ่อสุนทร
ครับ
นามสกุล
เทพมุสิก
เทพมุสิกบ่
ครับผม
อยู่บ้านหนองว่า
เห็นน้องว่า
ตะกี้พ่อก็เลี้ยงหมูน้ำ
ครับ
เลี้ยงงัวน้ำ
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว
วังสิบห้าสิบหกปีผมมาเอายาแถวนี้ผมก็ยังเคยมาแวะคุยกับพ่อผมแวะคุยกับพ่อหลายเที่ยวอยู่เด้สองสามเที่ยวช่วงผมเลี้ยงงัวหลายๆเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วพ่อนี่
เลี้ยงงัวบ่
จำความได้นี่
โอ้ยมันจำบ่ค่อยได้ดอกประสาท
จำบ่ค่อยได้แม่นบ่
จำเออประสาทมัน
แต่ว่า
หลงๆลืมๆไปทั่ว
แต่ว่างัวนี่บ่เคยขาดคอกเลย
บ่ก็บ่ค่อยขาดแหล้วแต่แต่ไรมา
แต่ว่ามามื้อนี้
มีทั้ง มีทั้งงัวทั้งหมู
มีทั้งงัวทั้งหมูหมูหลายอยู่นั่นแล้วพอเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเนาะเป็นฟาร์มหมูเนาะ
แค่ได้หมูฮ้อง ฮ้องก็ก็ฟาร์มหมูฟาร์มหมูฟาร์มงัว
ข้างล่างน่ะเนาะแต่ว่างัวเนี่ยพ่อเราเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมโดยใจมักนะครับเพราะว่าได้เคยคุยกับพ่อมานี่เห็นคอกว่างๆนี่นะครับมันมันบ่มีงัวแล้วเด้นะครับมันบ่มีงัวแล้วนะครับนี่ตะกี้นี่ห้วยผู้ใดผ่านโค้งหนองว่าอันคอกหมูนี่บ่แวะบ่ได้ได้ผู้ใดมักงัวมันมีหยังดีพ่อตะกี้นี่อยู่นี่นะหืมีงัวหู
เอองัวหมูงัวเสียสจกิโปมสจกิโปมนั่นงัวหูนั่นน่ะไปซื้อมาแต่นำเหล้าตัวละ
มีงัวหูงัวใหญ่
เออ งัวหูยาวแต่ข้าวตะกี้หูใหญ่หูยาวไปซื้อนำสจกิโปมแม่นๆได้แม่น
เออเออ สจจิโปมอยู่ม่วงสามสิบแม่นว่าโอ
แต่ข้าวอยู่วังสามสิบนั่นแม่นแม่น
้ เราก็เอามาผูกไว้แถวนี้แหละพี่น้องนี่เราก็เอามาผูกเอามาเลี้ยงอยู่แถวนี้แหละนะครับนี่นี่
โอ้แต่กี้มันสิมีงัวพ่อพันธุ์เลี้ยงผูกไว้กกพร้าวกกอิหยังอยู่แถวยามมื้อเช้ามาก็เลี้ยง
อืมแถวแถวพุ่นตะกี้เฮือนหลังนี้บ่ท่านมีมั้งผมมา
บ่บ่บ่ทันมีมี
บ่มีนี่แม่นเฮือนเฮือนเฮือนอ่าหลังนี้บ่ท่านมี
บ่มีมีแต่กกขามอยู่หั้นนั่นน่ะ บ่ทันมีบ่ทันมีจักหลังแถวนี้
เออมีมีแต่หลังนี้หลังนี้นี่พ่อพ่อก็พักอยู่นั่นล่ะนั่น
มีแต่หลังนี้หลังเดียว แถวนี้บ่มีแต่กี้
อ่ายายยายยังอยู่อยู่บ่
ฮะ
ยายยังอยู่แม่ยังอยู่อยู่บ่
ยังอยู่ว่าหั้น
ยังอยู่แข็งแรงคือกันโอ้
ยังอยู่คือกัน
นี่แหละพี่น้องตะกี้งัวก็อยู่แถวนี้แหละครับงัวหูงัวงามนะครับสมัยตะกี้บ่แม่นน้อยๆโตเด้
งัวหู สมัยแต่กี้แต่งัว งัวสจโอ้ยซื้อมาตัวละโอ้ยมันบ่แม่นสิสองแสนพู้นบ่
สองแสนสมัย
สอง สองโตแต่คราวกี้
เกือบยี่สิบปีตะกี้เนาะ
เออประมาณนั้นล่ะช่วงนั้นล่ะยี่สิบกว่าปี
โอ้แต่มันใหญ่อีหลีเด้งัว
โอ้ยงัวสจกิโปมใหญ่แล้วเอามา
หูตะกี้ โอ้
คราวแต่กี้
ตะกี้อันเสียโก้เฮ็ดหยังอยู่ฮะช่วงพ่อเลี้ยงงัวหูยังเฮียนอยู่บ่หรือเฮ็ดงานแล้ว พอจำได้บ่สิบห้าปีที่แล้วนี่
เห็นมาบ่เห็นมาเฮ็ดอิหยังนะ บ่เห็นมาหยังนะ
<laughs> เราคือมาเฮ็ดงัวคักแท้ว่าตอนนี้
บ่เห็นเฮ็ดอิหยังเนาะแต่ข้าวแต่กี้ที่มาหาเราเล่น
โอ้เสียโก้นั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าซุมื้อคือเฮ็ดคักแท้เฮ็ดเฮ็ดงัวเฮ็ดคักหลาย
ซุมื้อก็เฮ็ด งัวเฮ็ดอิหยังให้มันนั่นล่ะ
เออไปเบิ่งคอกงัวละอู้ยเสี่ยโก้แล้วเอาอีหลี
โอ้ ไปเบิ่งมาติซั้น
นะครับนี่ อืมไปเบิ่งแล้วแต่ว่าเราน่ะไปธุระในเมือง ไปมามาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวก็ สี่โมงก็คือสิมาและล่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกันกับเราอยู่คัน คันเรามาช่วงสี่โมงสี่โมงกว่านะครับ ปาดมาเบิ่งมีแต่คอกพี่น้องเหลืองัวอยู่สองตัว เป็นหยังคือเหลือหน่อยแต่พ่อ ฮะ
มันเฒ่าแล้ว คนมันเฒ่ามันแก่แล้ว
เจ็ดสิบหกปี คนมันเฒ่ามันแก่
แก่แล้ว
เฒ่าแก่ปานนี้เบิ่งเด้อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิหาว่าผมอันนั้นตะกี้นี่อันนี้เรามาเฮ็ดใหม่ได้คอกนี่ แต่ก็เบิ่งร่องรอยของการเลี้ยงนะครับพี่น้องนี่นะครับเนี่ยนี่ก็คอกนึงนะครับ
โอ้ยของมีมี
นี่ก็คอกนึงนะครับ นั่นก็คอกนึงนี่ก็มีอีกนี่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 
อย่างไปสัวที่ฟ้าตะกี้ มีหมดแต่ข้าวกี่พวกงัว
นี่ร่องรอยร่องรอยร่องรอยนี่นะครับพี่น้องนี่
โอ้
เราเหลือไว้สองตัวแต่ว่าร่องรอยเรายังเหลือหลาย <laughs> พอสุนทร <laughs> พอสุนทรนี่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 ก็อีกคอกนึงนะครับนี่นะครับนี่
สมัย
สมัยตะกี้นี่หม่องนี่มันมันมันเป็นเป็นหญ้าหญ้าจากสันบ้านหลังนั้นบ่ท่านมีนะครับนั่นแล้วก็มันจะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาผมมาผมจะจอดรถอยู่ด้านนี้ก็เดินเข้ามาหาพ่อเล่า นะครับพ่อเล่าก็สู่บ้านหลังนั้นนะครับนี่ นี่คือร่องรอยนะครับของคนเลี้ยงวัวนะครับ ผ่านมาเป็นสิบสิบปีพ่อเล่ากะ พ่อเล่ากะบ่ บ่ล่ามือเลยบ่ลางมือเลยนะครับยังมีติดคอกส่วน เค อาร์ นี่เป็นชื่อของ ของอ่าลูกชื่อลูกชายเนาะนี่ชื่อฟาร์มลูกชายเนาะ เค อาร์ บามันแรนนะครับนี่
เอาประมาณนะครับ
ลูกลูกนี่นี่คือ คอกงัวของเสียโก้นะครับ เป็นจังไดเลี้ยงงัว สั่งมาจากนอกคือเสียโก้อยู่บ่พ่อ
ฮะ
ได้เลี้ยงงัวสั่งมาจากนอกคือเสียโก้อยู่บ่อยู่นี่นะ หืม
ก็ แต่ข้าวตะกี้มันก็เอามานำสจนั่นแหล้ว
บ่ตะกี้งัวหู
งัวหู
แมน
งัวหูอยู่
บ่อยู่ในคอกนี่แม่นี่นี่นี่
อ๋อนี่บ่
แม่นงัวสั่งมาจากนอกคือเสียโก้อยู่บ่นี่
บ่บ่บ่อยู่งัว ซื้อมา ซื้อมา ต่างหาก
ซื้อมาต่างหาก
ค่าซื้อมาต่างหากงัวมน
ซื้อแม่มันมาบ่
ซื้อแม่นมา
โดนแล้วบ่จำได้บ่นี่
อ่า ประมาณสามสี่ปีใส่
โอ้สามสี่ปีไม่ได้ลูกหลายตัวแล้วที่สนะ
ลูกหลายโตแล้ว
โอ้ขายเบิด
ขายหนี้หมดแล้ว ขายหนี้หมดลูกมัน
กำไรเบิดแล้วที่นั่นนี่เนาะ สองตัวนี้คือสิเป็นกำไรเนาะเบิ่งส่งเนาะ
มันอยู่กับยายหมดแล้วเงิน
อยู่กับย่ายย่ายเป็นคนดูแลเบิดเลย
ดูแลหมด ผมเป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียว
เป็นคนเลี้ยงอย่างเดียว
อย่างเดียว
มาพี่พ่อมาพี่มามาใกล้ๆนี่
แต่มันยังประสาทบ่ได้มันก็เลยบ่อันนั้นนะ
มา มาคุยกันใกล้ๆนี่พ่อพ่อสุนทรนะครับพ่อสุนทรนี่นะครับผู้ใดอยู่แถวหนองวาหนองบักนาวนี่ฮู้จักเล่าเบิดนะครับนี่ นี่ซื้อมาหลายบันไดจำได้บ่ราคา ตะกี้
ประสาทมันบ่ค่อยดีแล้วผมจำบ่ค่อยได้จำบ่ค่อยได้
โอ้จำบ่ค่อยได้เนาะ จำบ่ได้เลย
อยู่กับยายหมด้
โอ แต่ก็ยังเลี้ยงงัวโค้งใหญ่อยู่พี่น้อง
เสียบ ครับ
ถือว่าโครงใหญ่อยู่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยงัว ใหญ่อยู่
แม่อยู่
มัน
ผู้ใดละเกี่ยวหญ้ามาให้กินนี่
ลูกมันกินนมบ่ล่ะตัดเอาแล้วเกี่ยวเอาอยู่
โอ้ตัดเอาหน้าบ้านแถวนี้
อยู่แถวนี้
สองตัวแถวนี้ก็พอแล้วเนาะหญ้านี่เนาะกินแต่ละมือ
ครับ
เลี้ยงดูจังไดหญ้าสดอย่างเดียวเลยบ่
สด
เฟื่องบ่
สดอย่างเดียวกินหญ้าก็เฟื่องนี่แหล้ว
เฟื่องน้ำ
หญ้าแล้วก็เฟื่องนี่แหล้วเฟื่อง
โอ้มีเฟื่องน้ำหัวอาหารน้ำอยู่บ่ละพ่อ
บ่อาหารบ่เกี่ยวกันเลย
มีมี <laughs>
<laughs> หมดสมัยอาหารแล้วแถวนี้
บ่คือเลี้ยงงัวหูตะกี้เนาะ
แม่นอยู่ตะกี้
หัวอาหารมีเท่าไหร่นี่อันใดดีนี่ซื้อเบิดแม่นบ่งัวหูย่านแต่มันบ่งาม
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่โอ้ยอย่างมันบ่งามนี่แหล้ว
<laughs> แต่มันบ่งาม
เออของ ว่า
<laughs> คุยกับพ่อสุนทรย่ำใดกระมวนย่ำนั่นสมัยงัวหูงามๆนี่
คล้ายๆ
โอ้ยบ่ทนรับแขกแล้วเล่าก็ได้นะครับอืมสมัยตะกี้นะครับย้อนหลังไปประมาณจักเศร้าปี
พู้นแหล้วซาวสามสิบปีซาวปีซาวกว่าปีสามสิบปีนี่ช่วงนี้ล่ะ
มันเศร้าปี อืมมันสามสิบปีนั่นแต่พอเราก็เลี้ยงงัวมาโดนแล้วนะครับซูมินี่เหลือนี่เหลือติดคอกอยู่ซ้ำนี่นะครับนี่ คิดว่าสิเลิกเลี้ยงอยู่บ่ ส่วนตัวเจ้าของนั่น
เลิกตัวของมันเฒ่าแล้ว
สิเลิก
เลิกแล้วเฒ่าแล้ว
ขายอยู่บ่ละคู่นี่นะ
อยู่กับยายบ่
โอ
ขายขายหรือซื้อหรือขายอยู่กับยายอย่างเดียว
้ โอ้ซื้อหรือขายอยู่กับยาย
อยู่กับยายอย่างเดียว
แล้วพ่ออยากขายอยู่บ่ละนี่
บ่บ่อยากขายแล้ว
บ่อยากขาย
<laughs> ของคันขายไปมันมันสิมีหญ้าให้มันกินดอก
<laughs> โอ้
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงนี่
เอาไปกินยาเนาะพ่อเนาะเออ
พอได้กินหญ้าเสียดายหญ้าเดะ
ลูกออกมาเป็นตัวผู้เฮาก็จังขุนขายเอา
ครับแม่นอยู่
เนาะ ตัวแม่มันเฮาก็ ผสมไปเลยท้องแล้วบ่นี่ท้องอีกแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่ทันได้สม
เหมือนบ่แม่นสมแล้วบ่น้อ
อืม
หมอเขามาเมื่อวานมื้อก่อน
คือบ่ คือบ่ให้เสียโก้สมงัวนอกจักหลอดเบิ่ง มันสิออกมาเป็นจังได
บ่ สมว่าไทยอย่างธรรมดา
สมงัวอย่างเดียว
ว่าสมไทยแลนด์ธรรมดานี่
มันจะขายง่ายแม่นบ่พ่อ
ขาย
เออบ่เป็นราคาก็ขายคือบ่เป็นราคาเนาะ
ครับแม่นอยู่
อืมยามเป็นราคาเฮากะเออก็ถือว่าเป็นกำไรในการเกี่ยวหญ้าเฮาไป
ครับ
ยามมันเป็นราคา สมัยตะกี้ก็แม่น ห้าหมื่น พุ่นบ่แม่นี่นี่
โอ้ยมันแต่กี้มันสิพู้นแล้วในคราวแต่กี้
พุ่นละ บ่ต่ำ ห้าหมื่น ได้เนี่ยแม่นี่เนาะแม่น
บ่ต่ำกว่าห้าบ่ต่ำกว่าห้านี่
ใหญ่ปานนี้นี่นี่ ซุมื้อนี้แม่ลูกก็เหลืออยู่ประมาณสองกว่าๆ สองหมื่น กว่าๆนี่
ครับ
นี่ซุมื้อนี่ แต่ก็ให้ลูกหลายตัวแล้วเนาะคุ้มแล้วเนาะ
ครับแม่นโอ้ยคุ้มแล้วล่ะลูกหลายโต
คุ้มแล้วเพิ่นว่าเนาะนะครับนี่นี่นี่
ลูกมันสามตัวสี่ตัวสามตัว
พามาเบิ่ง
ตัวตัวที่สี่ตินี่
คอกงัวในตำนานของพ่อสุนทร นะครับตะกี้ โค้งนี่นะครับเป็นตำนานงัวงามเป็นตำนานงัวหูเด้โค้งหนองมักนาวนี่เนาะนะครับสมัยตะกี้นะครับแล้วก็พ่อแล้วก็เฮ็ดเกษตรเลี้ยงหมูนะครับ ปศุสัตว์นะครับก็คือเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเลี้ยงมาตลอดเลยเนาะหมูนี่เนาะ
โอ้ยเลี้ยงมาตลอดแต่ข้าวเดี๋ยวนี้
เป็นอาชีพ หลักเลยเนาะเป็นอาชีพหลักของครอบครัวเลยนะครับนี่นะครับมาตอนนี้ผู้ใดเบิ่งละหมูนะเสียโก้บ่
อาชีพหลักเลยเด้อข้าวเดี๋ยวนี้
เสี่ยโก้ดูแลหมูบ่ซุมื้อนี่
บ่ก็ไอ้คนงาน
บ่แล้วอัน
พนักงาน
ยกกิจการให้เสี่ยโก้บ่ซุซุมื้อนี่วะ
พนักงาน บ่แล้ว ก็มันมีพนักงานอยู่
เอาแล้วผู้ใดเป็นเจ้าของบัดตอนนี้
คน ก็ยายแหล้ว
ยายเป็นเจ้าของ
ยายแหล้วรับผิดชอบหมด
เสี่ยโก้ก็เป็นลูกจ้างยายอีกเทื่อนึง
ลูกชาย มันมันบ่ค่อยอันดอกว่านี่
ตาตาสุนทรนี่ก็แห้งแล้วเลยแม่นบ่บ่ได้จักเทื่อแม่นบ่ค่าจ้าง
อยู่กับยายหมด
อยู่กับยายเบิด
มันไปเสียภาษา
เอาผมถามแหน่งัวหูซื้อมาตะกี้น่ะสองตัวงามๆนั่นมันไปใส งัวหูนั่น
โอ้ยขายหมดล่ะ
ขายเบิด
ขายไปซอยจอญี่ปุ่นวันนี้หมดแล้ว
ขายคืนเล่าบ่
บ่แล้วขายให้ทางอื่น
ขายทั้งอื่นแม่นบ่โอ้
ขายทางอื่น
ในราคาบ่
ไอ้เรื่องราคานี่ผม คิดบ่ออกดอก
อยู่น้ำยายเบิดคือเก่า
อยู่กับยายคือเก่า คิดบ่ได้ดอก
ยายเราเป็นคนจัดการเบิดพี่น้อง
แม่นอยู่มัน เสียประสาทมัน
เออทั้งคอกหมูทั้งอันงัว นะครับส่วนของเสี่ยโก้กับบ่ฮู้คือกันว่ายายเป็นคนจัดการอีกหรือเปล่า
ผมบ่รู้จักคือกันตอนนี้
บ่ฮู้จักคือกันผมพามาเบิ่ง
บ่รู้
พามาคุยกับผู้คลำวอดใน การเลี้ยงงัวนะครับอยู่บ้านหนองว่านะครับตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้มาเห็นแต่คอก คอกเปล่าหลายพี่น้องนะครับพอๆแล้วก็เจ็ดสิบหกนะครับเราบอกว่าเฒ่าแล้วนะครับสองตัวนี้ก็เลี้ยงไว้พอได้กินกินหญ้าพอได้ตัดหญ้ามาให้มันกินซะเนาะนะครับนี่ ที่เราหลายเด้นะครับคอกหมูกับหญ้าบักหลายหนึ่งนะครับนั้นมองนั้นนะครับก็ เสี่ยโก้ลูกชายเลี้ยงงัวนอกนะครับแต่ว่าพ่อนี่เลี้ยงงัว ไทยบ้านนะครับแต่ว่าเป็นงัวงัวใหญ่นะครับ ถามซื้อก็บอกขายนะครับ ถามซื้อก็บอกขายเอาไว้กินหญ้าแล้วว่าเนาะนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้
ครับครับครับ
อนะครับพ่อได้กลับมาคุยกันอีกสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
บ่ได้เห็นกันนะครับสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อนะครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงอย่า อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะนะครับส่วนเรื่องเงินทองนั่นพ่อเรารวยอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ขอบคุณครับพ่อขอบคุณคร
ครับ เรื่องเงินเรื่องทองอยู่กับยายหมดแล้ว
ับนะครับเอาพ่อกันคลิปใหม่ นะครับเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่ง คอกงัวเสี่ยโกอีกบ่จักนะครับบ่ท่านเห็นมานะครับแต่ว่านัดกับคนเลี้ยงไว้ว่าสิพาไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงนะครับงัวกินอย่างแน่ นะครับแต่ละคาบแต่ละมื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ